กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
เป็นเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายแต่ปู่ย่าตายายเล่าขานกันนานมา มีหลักฐานบันทึกเป็นตำรา ให้ลูกให้หลานได้ศึกษาเราเรียน
หนึ่งหญิงสองชายผูกพันเหตุเกิดที่สุพรรณกาญจนบุรี เรื่องคุณช้างคุณแผนและสติที่ชื่อวันทองหรือหญิงสองใจ
เอาล่ะตรงนี้นะฮะ A หรือ B ครับ ยกครับ ยก ยก up A อีกแล้ว A คุณหน่องนะแต่หน่อง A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  บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วให้รอจันไข่
ไม่หวั่นไหว <laughs> วันนี้อุตส่าห์มาตามที่พี่ตั๊กบอกแล้วนะ
อาจารย์ครับ คู่นี้อาจารย์ให้เสมออีกแล้ว
ครับ
เหมือนไหมเหมือนไหมก่อน
ก็ใกล้เคียงฮะ
ใกล้เคียงคลับคล้ายคลับคลาเช่นเดียวกัน
ใกล้เคียง ประมาณนั้น something like that แต่ว่าทั้งทั้งนี้จะดีกว่า
อ่า พี่หน่องนะ
น้องพี่น้อง
ครับผมแต่ผมว่ากรรมการทั้งห้าท่านตัดสินอะไรชัดเจนอยู่แล้วผมก็เลย
พี่หน่องจะดีกว่า เขาชัดเจนไปแล้วเพราะนั้นเราให้
ผมก็ขอขอเป็นกลาง
เสมอแล้วกันขอเป็นกลางชอบเป็นคนกลาง
ตัวใหญ่สายสวัสดไม่เคยตวาดน้องๆครับพี่น้องครับ
อืมนี่ใจดีเสมอ สมกับหมวกจริงๆ ใจดีสมกับหมวกเลยนะ
ครับก็ต้องบอกนะครับว่าทั้งคู่นะครับร้องดีแต่ว่ายังไม่เหมือนอาจารย์ สีเผือกท่านขุนยังมีกลิ่นอายของความเป็นเพื่อชีวิตแบบพลังเยอะมากเสียงจะแสบเลยเสียงจะพลังเหมือนอาจารย์ไข่ประมาณนั้นพี่หน่องเองเนี่ยจับจังหวะจับคำร้องท่วงทำนองคล้ายๆอาจารย์สีเผือกแต่เสียงไม่เหมือนมากแต่ถือว่าวันนี้ร้องแล้วโดยรวมเนี่ยดีกว่าท่านขุนก็เลยยกให้พี่หน่องเพราะพี่หน่องนี่ก็ขอให้ต่อสู้ในการทำมาหากินต่อไปจะเลี้ยงอะไรจะเจ๊งช่างมันแต่อย่าออกเสือก็แล้วกันครับ
เออ ครับ ครับ เขาไม่ได้เลี้ยงเสือ
ครับผม
ไม่เลี้ยงเสือบ้าจริงๆ
ครับเพลงวันทองนี่ดูเนื้อหา
เชิญครับ สะท้อนใจ
ครับ
มีเพลงช่วงหนึ่งกล่าวถึงเขาด้วยครับ
แต่ว่า
ช่วงที่หัวไอ้หัวหลังมาเนี่ย
ก็มันคุณ
คุณช้าง
คุณแผนคุณแผน
คุณช้าง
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 อยากจะเป็นคุณแผน
เขาเป็นขุนแผนต้องช่วงจะบอกกำลังจะบอกว่าที่ช่วยหัวล้านมาพาไปแล้วขุนแผนไปกลับมา
คุณช้างยังไม่ยอมเลิกลา
ใช่ใช่ใช่
แต่เพลงนี้จังหวะจะเร็วหน่อยนะครับแต่ว่าเสียงของอาจารย์สีเผือกก็ยังหวานยังนุ่มยังกลมกล่อม
ครับ นี่ไงนี่ไงเอ
แม้ว่า
อ
แม้ว่าจะเหมือนจังหวะจะเร็วหน่อยนะครับแต่ว่าก็ฟังดูหวานนะมีความหวานอยู่ในตัวแต่ว่าทั้งคุณหน่องคุณท่านขุนคู่นี้ถ้าเป็นฟุตบอลก็คือเป็นบิ๊กแมตช์แต่ว่าบิ๊กแมตช์ท้ายตาราง
ครับ ครับ อ๋อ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 นี่ตกชั้นเลยเหรอ
อ่าไม่ค่อยละไม้เท่าไหร่คู่แรกยังละไม้กว่า
ไม่ละไม้ ออกแถวแนวละมั่ง
ครับ
อ๋อ
อาจอาจจะมีกวาง
ไม่ละไม้
สูญพันธุ์ไปแล้วด้วย
บ้างกวาง
ครับมีกวางกวางบ้างเล็กน้อยแล้วแต่ว่ายักษ์ไปไม่มี ไม่มีอันนี้ไม่มี
นะครับแต่ว่าโดยเนื้อรวมโดยภาพรวมแล้ว
นี่
ความเป็นอาจารย์สีเผือกของคุณหน่องยังมีกลิ่น
ยังมีกลิ่นอายอยู่
ส่วนคุณท่านขุนจะเหมือนใครเดี๋ยวพี่ตั๊กคงอธิบายให้ฟัง คุณหน่อง
เขามักจะแนะนำคนนู้นคนนี้ไปทำนู่นทำนี่ เชิญ
ดิฉันเคยแนะนำเขาใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนเขามาเป็นเงาเสียงของอาจารย์ไข่ดิฉันบอกกับคุณคุณท่านขุนว่าให้ไป
อาจารย์ไข่ ครับ เฮ้ย ไปแข่งร้องอาจารย์สีเผือกเสียงคุณมาโทนอาจารย์สีเผือก
อ่า
นะ
แล้วพอมาอาจารย์สีเผือกสีเผือกปุ๊บ
วันนี้มาสีเผือกคนดันเกวียน
ไปอาจารย์มาลีหัวหน้าอาจารย์ไข่
ร้องให้ดูว่าเพลงอาจารย์สีเผือกร้องแบบอาจารย์ไข่ร้องอย่างไร
ทำไมเราเป็นคนสวนทางเถื่อนอย่างนี้ล่ะจ๊ะฮะตอนไปเงาเสียงของอาจารย์ไข่คุณก็มาร้องของอาจารย์สีเผือกพอมาอาจารย์สีเผือกคุณก็ได้ไปร้องอาจารย์ไข่ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ เอาอย่างนี้ต่อไปนะคุณไม่ต้องไปละเงาเสียงอาจารย์ไข่คุณไม่ต้องไปละอาจารย์สีเผือก
สีเผือก
คุณลองไปพี่เล็กคาราบาวพี่เล็กคาราบาวดูลองดู
อาจจะพอได้อยู่
ไปอีกเหรอคุณจะไปอีกเหรอ
โทนเสียงเล็กคาราบาวพอได้นะโทนโทนเสียงนะครั้งหน้าเล็กคาราบาว
ลองไปพี่เล็กคาราบาว
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ
อย่าเลยอย่า
เปิดหมวกอย่างนี้เปิดหมวกเหมือนเดิมดีกว่าแล้วผม
คุณ คุณอย่าท้อสิคุณอย่าท้อ
เดี๋ยวถ้าเกิดครั้งหน้าคุณจัดเล็กคาราบาวกูอย่าให้เห็น ไม่ใช่หมุนมากอดกีตาร์
พอดีกว่าครับ พอดีกว่าครับแต่มา
คุณคุณต้องสู้สิ คุณห้ามท้อแท้เพราะท้อแท้มาจากเมืองจีนท้อแท้มาจากเมืองจีนลูก
ท้อแท้ไงท้อแท้ไง
<laughs> ส่วนคุณหน่อมเป็นคนสู้ชีวิตนะชอบดูสิเอาเอาก็ทำฟาร์มปูฟาร์มปลาฟาร์มไก่ทำทำอะไรก็ไม่ขึ้น
ครับเอาทำไมอ่ะ ครับใช่เลี้ยงปูเออ
ทำฟาร์มอะไรก็ไม่ขึ้นลองทำฟาร์มระยำฟาร์มระยำดูสิคะ
โอ้โห น้องนี่ตลกนะเนี่ย เอาว่าไงเจ๊
พี่หน่องร้องแบบ control เสียงตลอดเวลาเป็นอาจารย์สีเผือกแต่อีกนิดนึงจะเป็นอาจารย์ฤาษีแล้วนะฮะ
เอ อ ทำไม
เป็นพระมุนีฤาษีสิงห์ยามนั้นวันไม่กินกินแต่ไข่เต่า
ออกลิ้นไปเรื่อยแล้วพี่พี่ร้องมาแรกๆก็เหมือนดีตอนหลังๆอะตอนหลังๆอะ
โอ้โหจะเป็นพระฤาษีเลย
ยิ่งได้ยิ่งขยี้ผมบอกแล้วได้แล้วพอแล้วอย่าขยี้
เออแต่ก็ control เสียงได้จนจบนะจะจะกลายเป็นแบบว่าแก่ไปนิดนึง
เดี๋ยวเละ เออ
ส่วนพี่ท่านขุนนี่
ทำไมอ่ะ
อยากจะบอกว่าแหม
ทำไมเป็นทำไมกลับเป็นคนใต้แล้ว
ลืมลืมพูดใต้ตอนนั้นแล้วตอนนี้นึกอะไรไม่ออกก็เลยเล่นมุกพูดใต้
โอ้
ไม่จะบอกว่าอันเนี้ยเสียงมันแรงกระแทกไปครับ
โอ
พอมัน้กระแทกไปมันทำให้บางคำฟังไม่ออกว่าพี่ร้องว่าอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ
เนอะ เสียดายอ่ะเสียดายไม่น่ามาตามที่เขาบอกเลยเนาะไม่น่ามาตามที่เขาบอกเลยเนาะ ไปเชื่อคนง่ายไปเชื่อคนง่าย
เขาก็เออ อยากพิสูจน์ไง
อย่าพิสูจน์
เออเออวันนี้ให้เขาสักคนไหมป๋า
อะไร
ให้เขาเป็นเงาเสียงของอาจารย์ไข่สักคนนั้นได้ไหมวันนี้แต่มาประกวดวันนี้ได้ไหม
ใคร
ขุนน่ะมามาเทพอาจารย์ศรีเบือนนี่แหละแต่ประกวดเงาเสียงอาจารย์ไข่ได้ไหม
ให้ยกใหม่ว่าแบบเหมือนเจนไข่ไหมโอ้ยไม่ได้
กติกาไหน กติกติกาแบบว่าสลับขั้วเหรอแต่ถือว่าเป็นคนร้องเพลงดีนะครับแค่รู้สึกว่าเสียงมันแรงไปนิดนึงครับ
คุณหน่องกับเสียงคล้ายครับแต่ว่าดัดเยอะไป
อ๋อ
แล้วก็ ไม่ค่อยร้องตามเมโลดี้เขาเปลี่ยนไปเองตามจินตนาการ <laughs> ใช่
จะแต่งเองอะแต่งเองอะ ตาน้องก็แต่งเองอะ
ใช่ใช่แต่แต่เนื้อเสียงเนี่ยมีความคล้าย
มัวแต่เล่นเล่นน้ำเต้าปูปลาอยู่เนี่ย
<laughs> คล้ายนะครับคล้ายแต่ว่าต้องต้องปรับเรื่องของวิธีการร้องกับรายละเอียดของอาจารย์อีกสักหน่อยจะยิ่งดี
เออ
ส่วนท่านขุนนะครับ
ทำไม
ผมยืนยันว่ากลับไปเป็นสายอาจารย์ไข่ดีกว่า <laughs> ผมว่าเขามาทางอาจารย์ไข่นั่นแหละเพียงแต่ว่าต้องซ้อมมากกว่านี้เพราะว่าพอมาร้องของอาจารย์สีเผือกเนี่ยไม่เหมือนเลยคือในนักร้องเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เสียงมันมีการร้องด้วยวิธีของแต่ละคนเนี่ย
เอาเดี๋ยวให้กลับไปเจนไข่ก็ วิธีร้องผมว่าวิธีเสียงเขาเหมือนจันสีเผือกแต่วิธีการร้องเขาเหมือนจันไข่มากกว่า
ใช่ ใช่ใช่
คนแบบนี้เขาเรียกคนไม่เหมือนใครป่าใช่เดี๋ยวให้มาเงาเสียงพี่เล็กคาราบาวนะเอาไหมเดี๋ยวไปเหมือนพี่แอดคาราบาวเอาดิเป็นเงาเสียงพี่เล็กคาราบาวไปเหมือนพี่แอดคาราบาวอีก
ไม่พี่ว่าก็เหมือนอาจารย์ไข่
หรือไม่ก็ พอแล้วไม่ต้องมาแล้ว
เสียดาย
เสียดายไม่น่าเชื่อเขาเลยเหมือนอาจารย์ไข่มากกว่าครับ
นะโอเคได้ท่านขุน แพ้นะเราอ่ะ
ท่านขุนไปพักผ่อนคุณหน่องรออยู่นี่เลย
อ๋อโอเคไปไปไปพักผ่อนกัน ไม่เป็นไร
คุณหน่องรออยู่นี่เลยท่านขุนเชิญครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พี่น้องรอตรงนี้ มาเชิญพี่คิดเชิญครับบนเวทีมารับชิงเลย
มาดูคู่ชิงของเรานะครับคุณหน่องบุกขึ้นมาเจอกับคุณคิดจากคู่แรกกรรมการบอกว่าพอๆกัน
ใช่ สูสีนะคู่นี้สูสีแต่แต่ถามว่าเหมือนแบบเนียบไหมเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ขนาดนั้น
สูสีเบียด อยู่ที่ใครจะทำได้ดี ไม่ขนาดนั้น
แต่ว่าด้วยเพลงนี้อาจจะเหมือนเลยก็ได้
ใช่เพลงนี้เพลงนี้ร้องได้ทั้งเมืองตอนนั้นนะ
ถือว่าถือว่าเพลงเพลงเอกเขาเลยนะเพลงเอกเขาเลยนะคนด่านเกวียนต้องเพลงนี้นะเด็กปั๊มนะเด็กปั๊มอ่าโอเค
อ่า และนี่คือเพลงเด็กปั๊มครับเชิญอาจารย์นะ
เด็กปั๊ม เชิญ
คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถราคนเข้าขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน
อ่าพอเป็นกระใสพอเป็นกระใสเพลงนี้ถ้าเปิดนี่เจ้าของปั๊มนี่ไม่ไม่อยากได้ยินเลยเพราะว่าสงสารเด็กปั๊มนี่
สะท้อนชีวิตเด็กที่ต้องจำเป็นจะต้องมาทำงานในในในปั๊มน้ำมัน
สะท้อนชีวิต ใช่ใช่เพลงนี้ ตัดสินกันด้วยเพลงนี้ต้องเหมือนเงาเสียงของพี่สีเผือกนะฮะเด็ก
ไม่เหมือนไม่ได้
เด็กปั๊มเชิญ
คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถราคนเข้าขานามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน
ตื่นแต่เช้าเพราะกลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายก็พอรู้กันค่าแรงงานนานมันสำคัญจริงเอิม แต่รถบีบก็รีบลุกโกงกลางเป็นความลำบากที่คอยต้องเจอ เช้าจนดึกเงียบเย็นยิงเสือ โอ้ละเนอคอยมันง่วงนอน
แต่งตัวกาบ่แม่นสำอางย้อนคอยบ่มีสตางค์จับจ่ายทายถอนชุดทำงานเด็กปั๊มนั่นแหละชุดนอนคู่ชมคู่ควงคู่เว้าวอนคอยยังบ่อ่อนสอนย้อนคอยมันยากจน
สิมีภัยมาสนใจเรา อยู่อับเช้าเราต้องจำทนก็เก็บดวงใจจนจนมอบเพื่อคนรักจริงมีรถเก๋งขี่ก็เข้าที่ดีดอกคอยคนบ้านนอกคอยสิบอกกะแอบอิงคอยจึงต้องใช้ดูอยู่นิ่งมันจนทุกสิ่งเลยไม่สูงสิ่งกับใคร
เอาละ
คู่นี้ใครชนะเป็นแชมป์
ใครชนะเป็นแชมป์ไปเลย
นะตู้จาก เอ เอ็กซ์ ห้าจี นะฮะตู้หมายเลขหนึ่งและตู้หมายเลขสามเนาะบทลงโทษเป็นลูกบอลนะครับคุณคิดไปตู้หนึ่งนะ
ใช่ครับ พี่หน่องไปสาม
พี่หน่องไปตู้สามเชิญ
มาลุ้นกันนะครับใครจะเป็นแชมป์นะครับระหว่างคุณคิดเป็น
ครับ
เอ
อยู่ในตู้หมายเลขหนึ่งนะฮะ
และคุณหน่องคือ บี
ตู้หมายเลขสามหนึ่งหรือสาม เอ หรือ บี ครับ เอ หรือ บี พร้อม ยกครับ โอ้
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
ปล่อยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถราคนเขาขานามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน
ตื่นแต่เช้าเพราะกลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายก็พอรู้กันค่าแรงงานนานมันสำคัญจริงเอิม แต่รถบีบก็รีบลุกโกงกลางเป็นความลำบากที่คอยต้องเจอ เช้าจนดึกเงียบเย็นยิงเสือ โอ้ละเนอ คอยมันง่วงนอน
หนึ่งหรือสาม เอ หรือ บี ครับ เอ หรือ บี พร้อม ยกครับ โอ้เอให้คุณคิดหมดเลยทุกคนเลยนะอันนี้ มาน้องโดนแล้วเน่เน่มาน้องโดนแล้วเน่เน่มาน้องโดนแล้วเน่เน่เน่ เรียกว่าหมวกนี่ทำมาดีมากไม่มีเสียทรงโดนลูกบอลไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร นี่ แต่อันนี้อาจารย์สีเผือกนี่ให้สองเสียงเลยนะฮะ
ใช่
ให้คิด
ชัดเจน
สองแผ่นป้ายเลย
เขาร้องเป็นยังไงบ้างครับคุณคิด
ร้องร้องชัดเจนดีครับนะท่วงทำนอง
กับคุณหน่อง ฮะ
เมโลดี้ก็โอเค
ฮะ
ผมก็คือใกล้ผมที่สุดอะผมว่านะ
แล้วคุณหน่องเป็นไงฮะอาจารย์
เสียงค่อนข้างยังไม่ค่อยเต็มอะ
อันนี้ยังไม่ค่อยมาเต็มนะ
ครับผมครับฮะ
อ่าอันนี้คุณคิดชัดกว่านะ
ชัดกว่าฮะ
เหมือนกว่าเหมือนกว่า
ชัดเจน เหมือนกว่าชัดเจน
ไม่ไม่พูดถึงความเหมือนนะฮะ
คือในในหมู่นี้ในหมู่นี้นะอาจารย์นะ
ครับครับผมครับ
คือคิดน่าจะเหมือนสุดแล้ว
ครับครับ
ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
นี่อ่ะโอเคขอบคุณครับอาจารย์ครับ
โอเค ครับ
มาถึงเพลงนี้จะขออนุญาตเล่าก่อนนะครับว่าเรื่องราวเพลงแต่ละเพลงเนี่ยเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของคนด่านเกวียนสามสิบห้าปี
นี่ นี่
อาจารย์สีเผือกก่อนที่จะเป็นอาจารย์สีเผือกโด่งดังถึงตัวนี้ได้
ครับ
อาจารย์ไปทำนา
อ่ะ
ทำนามาก่อนแล้วก็ทำนาค้าขายไม่ดีขาดทุน
เหรอ ครับครับ
ชาวนาก็อาลัย
โอ้
หลังจากนั้นก็มาเป็นเด็กปั๊มที่กรุงเทพมหานคร เป็นเด็กปั๊มได้สักไม่กี่ปีก็ไปมีเมียชื่อวันทอง
เหรอ
เมียไปมีชู้อีกทำไงชีวิตไม่เหลือแล้วไปสนามหลวงดีกว่า
ครับ
ยามลมเย็นโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าลั่นลอยเลียนลม เพลงของเขา
เรื่องจริงป่ะเนี่ย
เป็นเพลงของเขาเลยเพลงแต่ละเพลงมันถึงเล่าเรื่องประวัติของแต่ละคนได้
อ๋อเหรอ โอ
โอ้
้
เพราะฉะนั้นเพลงเด็กปั๊มเพลงนี้
ดี ดีก็ฟังดีก็ดูเต้นเบรกแดนเยอะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเพลงนี้ต้องบอกเลยว่าพี่หน่องนะฮะบีบเสียงเยอะไปนิดนึงมันจะคล้ายพี่แอดไปเลย
ออกไปทางออกไปทางนู้นแล้วพี่แอดแล้ว
ออกไปทางแอดแต่ถ้าเพลงนี้เป็นเพลงช้าบีบเสียงแบบพี่หน่องเนี่ยก็จะคล้ายครูเอื้อเหมือนกัน
เออ
แต่พี่คิดเพลงนี้ดีกว่าเพลงแรกอีกครับ
โอ
เพลง้นี้น่าจะเข้าร่องร่องของพี่คิดนะฮะร้องได้ดีมากร้องได้ฟังแล้ว smooth มากแล้วก็ดีตลอดเวลาเราทำให้อารมณ์ดีเพราะฉะนั้นเพลงนี้เข้าทางพี่คิดครับ
ดีตลอดเวลา
ครับผม
ใช้คำว่าดีตลอดเวลาพี่แอดเชิญครับพี่
ครับผม
คู่ชิงที่ผลงานออกมาแล้วมันชัดเจนมาก
ผลงานต่างเลย
ไม่ทราบคุณหน่องแพ้เพลงเร็วหรือเปล่านะครับเพราะเพลงนี้เพลงเด็กปั๊มนี่เป็นสัญลักษณ์ของวงคนด่านเกวียนเลยนะฮะ
เออ ครับใช่
แต่เพลงนี้ไม่เข้าปากไม่เข้าทางคุณหน่องเลยใช่ไหมฮะ ก็เลยเข้าทางของคุณคิดมากกว่าได้ก็เลยขยี้เลย
เหมือนไม่เข้าทางเขา
ใช่ใช่ครับวันนี้คือคู่ต่อสู้สามท่านอีกคุณคิดเหนือกว่าแล้วก็ ถึงเป้าหมายเป็นแชมป์แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าต้องมาป้องกันแชมป์เนี่ยเท่านี้ไม่พอ
คือเรียกว่าถ้าเป็นบอลเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเขาโอนโกนะ
ใช่นะครับ
<laughs> ต้องบอกว่างั้นนะคือคะแนนเยอะจริงอะแต่ว่าเผอิญว่าคู่ต่อสู้เพียงพำเออครับครับ
ลูกเกมอาจจะไม่ดี ลูกเกมอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ชัดเจนคุณคิด
ครับ นะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ต้องต้องบอกกับผู้ที่เข้าแข่งขันนิดนึงนะคะว่าต้องทำความเข้าใจด้วยว่าว่าว่าเอ้ยแต่ละเทปแต่ละเทปเนี่ยอ่าเราเชิญใครมาอ่ะอย่างวันนี้เป็นอาจารย์สีเผือกเนี่ยพี่หน่องเนี้ยเห็นไหม
ครับ ครับ
ร้องร้องไปไปออกครูเอื้อซะงั้นอ่าแล้วร้องไปไปออกพี่หน่อยปฏิโถทั้งนั้นอะไรเงี้ยเออไปคิดเพลงนี้เขาล่องอ่าตรงล่อง
อ่า
อ่าแต่ว่าต้องไปฝึกให้ให้แบบให้เก่งกาจกว่านี้อีกหน่อยนึงอันนี้ถ้าเกิดพี่คิดมาเจอสมจิตวันนี้นะ
ทำไม
เสร็จสมจิตนะ
อย่าไปปลุกอารมณ์เขา
อ่า
ชาตรีเขาชาตรีสีชน
ชาตรีเขาชาตรีเออ
มา
พี่คิดพี่คิดหางานในเหล็กเพิ่มสิหางานเพิ่มอีกจ็อบได้นะ
ทำไมอ่ะ
ไปเรียนภาษามือเพิ่มอ่ะ
อ๋อ
เออใช่
ภาษามือปล่อยคนนั้น
เอาเอาเยอะเหรอ
คนนั้นก็ต้องภาษามือ
โอ้ทำได้ทุกอย่างจริงเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาษามือจากเขากันค่ะ
จริงๆ พี่คิดอะถ้าเพลงนี้นะเพิ่มท่าเบรกแดนเข้าไปตามเพลงจะ perfect มากใช่ แต่ลีลาการร้องของพี่คิดเนี่ยเหมาะแล้วที่ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยใช่ไหมเพราะว่าจะมีลีลาอาจารย์เฉลิมชัยอ่านี่นี่ดูท่าโอ้เอากัน
อ๋ออ๋อ
มันเป็นศิลปะ
ใหญ่เลยโอ้ เพลงเนี้ยผมว่าร้องเหมือนที่สุดละ ในในวันนี้ของอาจารย์สีเผือกนะครับสำหรับพี่คิดนะครับ
ครับ
ส่วนพี่หน่องนี่อีกนิดเดียวเนี่ยจะเป็นป้าชาระเบิดเถิดเทิงแล้วนะฮะ
แก่ไปพี่วันนี้พี่หน่องร้องแก่ไปทุกคนทุกคนคอมเมนต์
แต่ร้องเก่งนะพี่แต่ร้องเก่งนะแค่แบบว่าเสียงแก่ไปแค่นั้นเอง
เออ
สำหรับความคิดเห็นผมมีเพียงเท่านี้ครับผม
ขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณครับผมรีบไปเลย
ขอบพระคุณครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะนึกอะไรได้ครับ
คุณคิดเหมือนเหมือนทุกคนนะครับคือเพลงนี้ดีเนียน
ครับ เออ
แล้วก็ไม่ประดิษฐ์เยอะเพราะว่าอาจารย์สีเผือกจะร้องค่อนข้างเป็นธรรมชาติแล้วก็เน้นที่เพราะด้วยไพเราะด้วย
นี่ไงมันสำคัญตรงนี้ไงพอไปดัดมากอะไรมากเพราะมันเลยไม่เหมือนไปเลยเออ
ครับ ใช่ครับใช่ครับดัดเยอะพี่หน่องนี่ดัดดัดมากเลยฮะ
ดัดจริตเนี่ย
คือผมกลับได้ยินแตกต่างไป
อืม
อันนี้อาจารย์สีเผือกนะครับไม่ใช่พระอาจารย์พยอม
จะเป็นพระพยอมแล้ว
จะเป็นพระพยอมอยู่แล้ว
จะเป็นเหมือนพระทางพระพยอม
ก็เท่านี้แหละครับสำหรับเพลงนี้นะครับ
นะขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ
โอเค ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นพี่หน่องเชิญไปพักผ่อนนะครับพี่หน่อง
แพ้นะขอบคุณครับพี่หน่องครับไอพอนนั้นวันนี้เราได้แล้วนะครับแชมป์เงาเสียงพี่สีเผือกคนดันเกวียนนะครับคือคุณคิดครับ
ขอบคุณพี่หน่องนะ
คิดธนสิทธิ์แชมป์เงาเสียงสีเผือกคนดันเกวียน
และรางวัลพิเศษด้วยนะครับก็คือเตาแก๊ส Lucky Flame ครับ
วันนี้เราขอขอบคุณศิลปินต้นฉบับของเราด้วยครับสีเผือกคนดันเกวียนขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบพระคุณคร
ขอบัคุณกรรมการทั้งห้าท่านของเราวันนี้นะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
บ ขอบคุณครับวันนี้เราจะลาไปกับโชว์พิเศษนะครับศิลปินต้นฉบับพี่สีเผือกนะครับและแชมป์เงาเสียงของเราคุณคิดครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่อิงนิยายที่ปู่ย่าตายายเล่าขานนานมา มีหลักฐานบันทึกเป็นตำราให้ลูกให้หลานได้ศึกษาเราเรียน
หนึ่งหญิงสองชายผูกพันเหตุเกิดที่สุพรรณกาญจนบุรี เรื่องคุณช้างคุณแผนและสตรีที่ชื่อวันทองหรือหญิงสองใจ
หญิงสาวร่างกายบอบบางได้เสียนวลเสียนางให้แก่พลายแก้วแววไว ถอดผ้าเหลืองคืนเดียวฉับไว้รอบย่องขึ้นไปและได้เสียนางพิมพ์
อยู่เกณฑ์เป็นสามีภรรยา แต่งงานออกหน้าออกตา แต่ขุนช้างยังไม่ยอมเลิกรา แม่วันทองถูกบังคับบิดา จึงตกปากรับคำมารดา เข้าพิธี วิวา น้ำตาน้องหน้าลาย แต่งงานแล้วก็ยังไม่เสียตัวโดยความที่รักผัวไปรบแดนไกล แต่ขุนแผนกลับพาสาวเชียงใหม่ มาเหยียบมาย่ำยามใจวันทอง จึงสูญเสียความเป็นกุลสตรีเมื่อหัวล้านหน้าผีใช้แรงคืนใจ อีกไม่นานขุนแผนย้อนมาใหม่ ชิงตัวนางไปอยู่ร่วมชายคา นางเสียคนละเพราะไม่ทนแรงชายอีกทั้งกลัวโทษภัยในพระคุณมารดา สุดท้ายคอจึงหลุดจากบาพร้อมคำสาปแช่งด่าว่าเป็นหญิงสองใจ หอนสอนเตือนผู้คน ว่าผู้หญิงในสังคมชั้นชน ต้องพลีกายพลีใจของตน สนองรับกฎเกณฑ์ทุรชน หลายคนเห็นใจ ไม่วันทอง กลายเป็นเหยื่อ ใจสอง สองใจ ใครเล่าจะ
สัปดาห์หน้าจัดหนักกับการแข่งขันเงาเสียงหญิงลีศรีจุมพล
ปวดร้าวก็ต้องทนไว้ น้ำตาไหลต้องปล่อยมันคิดถึงภาพที่ผูกพันความฝันให้ไว้ด้วยความหวัง
กับสี่เงาเสียงที่มีลีลาเด็ด
ไอ้ช่วงนี้ช่วงนี้โอ้ยอุ๋ยอุ๋ยอุ๋ยโอ้
ปาฏิโท เจ็บคักขนาดคือสายฟ้าฟาด คือนิยายน้ำเนา
เมื่อกี้เขาเหมือนไหมเราฟังอยู่ข้างหลังเหมือนไหม
เหมือนมากค่ะ
สงสัยแกได้กลับไปขายกาแฟ
ได้ต้องกลับไปขายกาแฟแล้วแหละน่าจะเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบแล้วตอนนี้ เพราะแต่ละคน
โอ้นี่หูทั้งคู่นี่ไม่ได้เลยนะ
ทำไมฮะ
สงสัยเมื่อคืน
เขาก็มีความชอบของเขา
เต้นเฮฮาโนราตรีนี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกัน
หญิงลีเลือกไม่ได้เลยค่ะ
เลือกไม่ได้เลยนะ
เลือกไม่ได้ชอบทั้งสองคน
แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะเป็นแชมป์
สอนพี่เขาหน่อยสิลูกเอาดิ
ขึ้นค่ะ
ฮะ
แล้วก็ค่อยๆลงแล้วก็แอนเยอะๆค่ะ กรอบ
ศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ สองทุ่มสี่สิบห้านาที